Part 1 เครื่องหมายตัวหนอน 1,000 word Powerful Narration SFX ดนตรีเบาๆลมพัดเสียงผู้คนไกลๆ เสียงบรรยาย ทรงพลังชัดหนักแน่น นี่คือ ประเทศไทย ดินแดนแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ไม่ได้อยู่แค่บนแผนที่ แต่ฝังอยู่ในหัวใจของผู้คนทั่วโลก ที่นี่ทุกเช้าที่เริ่มต้นขึ้น ไม่ใช่แค่ดวงอาทิตย์ที่ลอยขึ้นมา แต่มันคือความหวังที่ลุกโชนอีกครั้ง ที่นี่รอยยิ้มทุกครั้ง ไม่ใช่แค่การทักทาย แต่มันคือพลังที่พิชิตใจคนทั้งโลก ประเทศไทย ไม่ใช่แค่ประเทศหนึ่ง แต่มันคือลมหายใจของชีวิต SFX เสียงระฆังเบาๆเปลี่ยนซีน ชายหาดที่นี่ งดงามดั่งกระจกสะท้อนสวรรค์ วัดวาอาราม คือที่พักพิงของจิตใจ ผู้คน อ่อนโยนด้วยรอยยิ้ม แข็งแกร่งด้วยหัวใจ นี่แหละอัตลักษณ์ของไทย อ่อนโยน แต่ทรงพลัง หยุดหายใจลึก ปีใหม่กำลังจะมาถึง ปี 2025 แอละมันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนตัวเลข แต่มันคือการประกาศจุดยืนใหม่ของประเทศไทย ดนตรีเริ่มเข้มขึ้น วันนี้เราจะเห็นประเทศไทย ที่เติบโตในด้านการท่องเที่ยว ประเทศไทยที่ลุกขึ้นในวงการกีฬา ประเทศไทยที่เริ่มเดินบนถนนเทคโนโลยี ประเทศไทยที่บอกทั้งโลกว่า เราอยู่ที่นี่และเราจะไม่หยุด เสียงเชียร์ของคนดู ไปที่สนามก่อน ที่ที่เหงื่อไหลรวมกับความศรัทธา ที่ที่หัวใจเต้นพร้อมกับเสียงเชียร์ ที่ที่วอลเลย์บอลและฟุตบอล ไม่ใช่แค่กีฬา แต่มันคือความภาคภูมิใจของชาติ ลูกตบหนึ่งครั้ง ไม่ใช่แค่คะแนน แต่มันคือคำสัญญา ว่าประเทศนี้จะลุกขึ้น ประตูที่ยิงเข้าไป ไม่ใช่แค่ชัยชนะ แต่มันคือการเดินหน้าของอนาคตของชาติ นักกีฬาทีมชาติไทย คือผู้ที่แบกเกียรติของแผ่นดินไว้บนไหล่ และเมื่อพวกเขาก้าวลงสู่สนาม พวกเขาไม่ใช่แค่ตัวแทนทีม แต่คือ สัญลักษณ์ของประเทศไทย SFX เสียงลูกวอลเล่ถูกตบ นี่คือปี 2025 ปีแห่งคำประกาศอันแข็งแกร่ง เราไม่ได้มาเพื่อแข่งขัน เรามาท้าทาย เราไม่ได้แพ้ เราเรียนรู้แล้วกลับมาชนะ เราไม่ได้เดิน เราเร่งสปีดเพื่อวิ่งขึ้นข้างหน้า ดนตรีเร้าใจจุดไฟในอก นี่คือพลังของไทย นี่คือเสียงของไทย นี่คือประเทศไทย ที่กำลังก้าวไปสู่วันพรุ่งนี้ เปลี่ยนซีนเสียงคลื่นทะเล ด้านการท่องเที่ยว ประเทศไทยคือเพชรของโลก ภูเก็ต เปล่งประกาย พัทยา เต็มไปด้วยชีวิต กรุงเทพมหานคร หัวใจของแสงสี เชียงใหม่ที่ซึ่งลมหายใจกลายเป็นความสุข หากโลกคือหนังสือเล่มใหญ่ ประเทศไทย คือตอนโปรดที่อ่านซ้ำได้ไม่รู้จบ ปี 2025 สะพานใหม่ เส้นทางใหม่ โอกาสใหม่ และความฝันใหม่กำลังถูกสร้างขึ้น ประเทศไทยไม่ได้แค่สวย ประเทศไทยกำลังก้าวหน้า เทคโนโลยี เศรษฐกิจ การศึกษา กีฬา วัฒนธรรม ทุกด้านกำลังก้าวไปข้างหน้า จังหวะพุ่งขึ้นความหวัง ถ้าโลกถามว่า ประเทศไทยคืออะไรในปี 2025 คำตอบคือ ความพยายาม รอยยิ้ม การเดินทาง และเหนือสิ่งอื่นใด ศรัทธาในตัวเอง นี่แหละ คือชัยชนะของไทย ปีใหม่ 2025 คือการเริ่มต้นบทใหม่ของประเทศไทย สวัสดี 2025 ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยยุคใหม่ นี่ แค่จุดเริ่มต้น เรื่องราวยังไม่จบ และเสียงของไทยจะดังไปไกลกว่านี้ Part 1 เครื่องหมายตัวหนอน 1,000 word Powerful Narration SFX ดนตรีเบาๆลมพัดเสียงผู้คนไกลๆ เสียงบรรยายทรงพลังชัดหนักแน่น นี่คือ ประเทศไทย ดินแดนแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ไม่ได้อยู่แค่บนแผนที่ แต่ฝังอยู่ในหัวใจของผู้คนทั่วโลก ที่นี่ทุกเช้าที่เริ่มต้นขึ้น ไม่ใช่แค่ดวงอาทิตย์ที่ลอยขึ้นมา แต่มันคือความหวังที่ลุกโชนอีกครั้ง ที่นี่รอยยิ้มทุกครั้ง ไม่ใช่แค่การทักทาย แต่มันคือพลังที่พิชิตใจคนทั้งโลก ประเทศไทย ไม่ใช่แค่ประเทศหนึ่ง แต่มันคือลมหายใจของชีวิต SFX เสียงระฆังเบาๆเปลี่ยนซีน ชายหาดที่นี่ งดงามดั่งกระจกสะท้อนสวรรค์ วัดวาอาราม คือที่พักพิงของจิตใจ ผู้คน อ่อนโยนด้วยรอยยิ้ม แข็งแกร่งด้วยหัวใจ นี่แหละอัตลักษณ์ของไทย อ่อนโยน แต่ทรงพลัง หยุดหายใจลึก ปีใหม่กำลังจะมาถึง ปี 2025 แอละมันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนตัวเลข แต่มันคือการประกาศจุดยืนใหม่ของประเทศไทย ดนตรีเริ่มเข้มขึ้น วันนี้เราจะเห็นประเทศไทย ที่เติบโตในด้านการท่องเที่ยว ประเทศไทยที่ลุกขึ้นในวงการกีฬา ประเทศไทยที่เริ่มเดินบนถนนเทคโนโลยี ประเทศไทยที่บอกทั้งโลกว่า เราอยู่ที่นี่และเราจะไม่หยุด เสียงเชียร์ของคนดู ไปที่สนามก่อน ที่ที่เหงื่อไหลรวมกับความศรัทธา ที่ที่หัวใจเต้นพร้อมกับเสียงเชียร์ ที่ที่วอลเลย์บอลและฟุตบอล ไม่ใช่แค่กีฬา แต่มันคือความภาคภูมิใจของชาติ ลูกตบหนึ่งครั้ง ไม่ใช่แค่คะแนน แต่มันคือคำสัญญา ว่าประเทศนี้จะลุกขึ้น ประตูที่ยิงเข้าไป ไม่ใช่แค่ชัยชนะ แต่มันคือการเดินหน้าของอนาคตของชาติ นักกีฬาทีมชาติไทย คือผู้ที่แบกเกียรติของแผ่นดินไว้บนไหล่ และเมื่อพวกเขาก้าวลงสู่สนาม พวกเขาไม่ใช่แค่ตัวแทนทีม แต่คือ สัญลักษณ์ของประเทศไทย SFX เสียงลูกวอลเลย์ถูกตบ นี่คือปี 2025 ปีแห่งคำประกาศอันแข็งแกร่ง เราไม่ได้มาเพื่อแข่งขัน เรามาท้าทาย